สวัสดีครับผมก็อยู่กับผมนะครับเงาะ Channel นะครับผมวันนี้เราก็อยู่กันในเกม ROX Next Generation ผมเจอบั๊กอีกแล้ว <laughs> ซึ่งบั๊กในวันนี้นะครับก็จะเป็นบั๊กปั๊มเหรียญกิจกรรมใหม่นะครับผมแล้วก็ผมจะบอกด้วยว่าเหรียญกิจกรรมใหม่เนี่ยเหรียญไหนควรขายเหรียญไหนไม่ควรขายและร้านค้าลับที่อยู่ด้านในกิจกรรมเนี่ยหลายๆคนอาจจะยังไม่รู้ครับว่ามันสามารถใช้เหรียญต่างๆแลกได้บอกเลยครับว่าการ์ดโคตรแจ่มการ์ดมาดุกเนี่ยนะครับผมชิดขวาลงรูไปเลยนะครับ ก่อนที่เราจะไปรับชมกันนะครับผมยังไงก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับผมถ้านึกถึงอุปกรณ์ gaming gear นะครับต้อง FANTECH เท่านั้นนะครับผมรับประกัน 2 ปีเปลี่ยนใหม่ให้เลยทันทีไม่มีซ่อม และสำหรับใครที่จะเติมเงิน ROX Next Generation ยังไงผมฝากร้าน RICHMAN Shop ไว้ด้วยนะครับเติมถูกเติมไวปลอดภัย 100% นะครับผมสนใจเติมเงินเกมไหนยังไงกดลิงก์ด้านใต้ได้เลยนะครับเพราะ RICHMAN Shop รับเติมหลายเกมโอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มกันก่อนเลยแล้วกันนะครับในส่วนของการบัคปั๊มเหรียญเนี่ยนะครับเดี๋ยวผมเอาไว้หลังสุดเลยแล้วกันก่อนอื่นเลยเรามาดูก่อนครับร้านค้าลับที่อยู่ในกิจกรรมใหม่นะครับไอกิจกรรมสลามเนี่ยนะครับผมว่ามันมีอะไรบ้างและมันเอาไปแลกอะไรได้บ้าง Go นะครับผมก็ได้ทำการนะครับผม เข้าไปยังร้านค้าให้คุณดูโดยใช้รีโมทลูกเต๋ากันเลยทีเดียวนะครับผม1ไปเรียบร้อยนะครับพอผมเข้ามาถึงนะครับคุณลองสังเกตดูดีๆนะครับนี่นะครับ เหรียญข้างบนเนี่ยนะครับมันจะใช้เหรียญสีทองในการแลกนะครับผม ก็ ถ้าเกิดว่าใครต้องการใช้การ์ด HP Regen นะครับผมทุก 5 วิ 2% เนี่ยนะครับในส่วนของ Armor นะครับผมและที่สำคัญบวก Max HP 8% ถ้าเกิดว่าคุณคิดว่าคุณต้องการจะใช้การ์ดใบนี้เนี่ยนะครับ240 เหรียญทองนะครับมาแลกกันได้ยังไงคุณก็แลกได้อยู่แล้วนะครับ ต่อมาก็จะเป็นพวกเอฟเฟกต์นะครับผมแล้วก็อันนี้เนี่ยจะเป็น Final Damage Reduction เอาจริงๆนะถ้าการ์ดในส่วนของด้านบนเนี่ยนะครับผมสรุปให้เลยแบบง่ายๆนะครับใบนี้เนี่ยก็จะเป็นใบดูดเลือดอีกนะครับซึ่งมันจะมีอยู่แค่2ใบเท่านั้นที่แบบว่าน่าสนใจนะครับสำหรับคนทั่วไปที่มีปัญญาแลกได้นะครับผมเดี๋ยวผมจะซ้อมให้ดูอ่ะเจ้าตัวบนนะครับผม ตัวแรกที่ผมวงไว้เนี่ยนะครับมันก็อย่างที่บอกว่ามันบวกเลือดแล้วก็ regen เลือดส่วนไอตัวสุดท้ายข้างล่างเนี่ยนะครับของ240เนี่ยนะครับ ที่ผมให้ดูเมื่อกี้ล่าสุดเนี่ยมันก็เป็นดูดเลือดแต่ถ้าถามว่าความเป็นจริงในการที่เราต้องการที่จะเอาเหรียญทองมาแลกเนี่ยนะครับในส่วนของอันบนสุดเนี่ยผมบอกเลยว่า แนะนำเป็นว่าปีกดีกว่าครับเพิ่มความเท่ให้กับตัวเราเองเวลาเรามีแฟชั่นเนี่ยมันเหมือนกับบวกความแรงให้ 50% <laughs> หรือไม่ก็ถ้าเกิดว่าใครอยากได้การ์ดในส่วนเสื้อที่บวกเลือดและ regen เลือดด้วยเนี่ยก็แนะนำครับการ์ดใบแรกเลยนะครับในส่วนของเหรียญทองนะครับก็หลายๆคนเขาแนะนำให้ขายทิ้งกันแต่สำหรับผมผมบอกเลยว่าคุณเก็บไว้ดีกว่านะ เก็บไว้แลกของที่คุณต้องการดีกว่านะครับผมเพราะว่ายังไงเนี่ยกว่ากิจกรรมนี้จะหมดเนี่ยผมบอกเลยคุณได้เหรียญกันเยอะแน่แล้วก็อื้อซ่าเพราะว่ากิจกรรมนี้ค่อนข้างจะแจกเหรียญเยอะแล้วก็มันมีบั๊กปั๊มเหรียญด้วย โอเคไปกันต่อนะครับผม อันนี้ก็เป็นการ์ดในส่วนของพวกสะท้อน damage นะครับพวก Final Damage Reduction ป้องกัน Final Damage Final อะไรพวกนี้นะครับผมก็จะเป็นการ์ดสายป้องกันนะครับสีทองนะครับแต่บอกเลยว่าที่สุดของผมเนี่ยในตารางเหรียญบนเนี่ยก็อย่างที่บอกครับการ์ดใบแรกแล้วก็ไอ้เจ้าปีกนะครับผมต่อมาคุณมาดูตารางล่างครับตารางล่างเนี่ยมันก็จะมีการ์ด บอกเลยว่ามันมีการ์ดเฟี้ยวอีกอันหนึ่งครับที่เราเสียแค่240เหรียญนะครับก็คือไอ้การ์ดผมแดงทางขวาบนนั่นแหละเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมไป แวบนี่คือพระเอกครับ พระเอกของเหรียญเงินก็คือเจ้าการ์ดใบนี้เพราะมันใส่ในส่วนของ Headgear นะครับและที่สำคัญครับการ์ดใบนี้แม่งบวก Final P Damage Bonus นะครับคือมันเป็น Final P Damage Bonus และ Final M Damage Bonus คุณนึกออกใช่ไหมว่ามัน 8% น่ะ คุณลองนึกง่ายๆว่ามาดุกแม่งแค่ 6% น่ะนะครับผมและที่สำคัญถ้าเกิดว่าคุณพีซื้อเหรียญมาเนี่ยเอาจริงๆเว้ยแม่งถูกกว่ามาดุกอีกนะครับผมถูกกว่าแล้วก็ดีกว่า 2% คุณคิดเองแล้วกันว่าถ้าเกิดว่าคุณกำลังจะซื้อมาดุกเนี่ย คุณไปซื้อเจ้าเหรียญตัวนี้ดีกว่านะครับผมก็ประมาณนี้นะครับเพราะว่าหลายๆคนเนี่ยส่วนใหญ่ผมเห็นเขาก็จะเชียร์ให้คุณเนี่ยโอ้ยขายเถอะขายเถอะจ้าขายเถอะแต่ผมอะบอกเลยว่า อย่าเลยนะครับอย่าเลยนะครับโอเคถ้าเกิดว่าใครแลกได้ไปแลกซะนะครับแม่ง 8% อ่ะดีครับ แล้วก็อันนี้นะครับจะเป็นการ์ดใส่อาวุธ สำหรับใครที่เล่นสายคีอย่างพวกไนท์คีใช่ป่ะพวกไนท์คีพวกฮันสายคีอะไรอย่างเงี้ยแล้วคุณไม่รู้จะเลือกการ์ดไหนดีนะครับถ้าเกิดว่าคุณเลือกการ์ดธาตุ เวลาคุณไปเจอมอนอีกประเภทหนึ่งมอนคนละธาตุคุณใช้ธาตุเดียวยิง มันก็ไม่ดี ดังนั้นเนี่ย ถ้าเกิดว่าคุณจะเล่นคีจริงๆเนี่ย คุณมาเลือกใส่ใบนี้ดีกว่า Critical Damage Bonus เนี่ยบวก 16%เนี่ย ต่อ 1 ใบนะ มึงใส่ 3 ใบนี่ยิงกันตัวเอียงหน้าโยกเลยนะ ยิงกันหัวสั่นพับๆๆเลยนะ ก็ตามนั้นครับ นี่การ์ดในส่วนของอาวุธนะครับผม แล้วก็การ์ด headgear ส่วนใบนี้เนี่ยเป็น accessory ผมแนะนำว่าไม่ควรใส่นะครับ ไม่ work ต่อให้เป็น 8% ก็จริงอะสำหรับผมแล้วมันคือ PATK MATK พวกเนี้ย ตั้งแต่มันเลย 10,000 ขึ้นไปแล้วเนี่ย มันส่งผลกับพวกP damage bonus M damage bonus อะไรพวกนี้หมดแล้วนะครับ มันเพียงพอแล้วไม่จำเป็นต้องดันนะครับ ยังไงก็ไปใส่พวกนู้นจะดีกว่า ส่วนการ์ดใบนี้ก็ดูดเลือดยิงเวทดูดเลือด ก็ธรรมดาที่เหลือก็เป็นการ์ดทองครับ คุณก็เลือกเอาแล้วกันตามความสามารถนะครับ คุณอ่านดูได้เลยนะครับผมแต่ว่าผมเองก็เฉยๆนะครับ ก็เอาง่ายๆว่าการ์ดที่คุณจะสามารถจับต้องได้อะอย่างที่ผมบอกไปครับ ก็ถ้าเป็นในส่วนเหรียญเงินเนี่ยนะครับ ผมอธิบายไปหมดแล้วนะ ยังไงก็ลองดูแล้วกันสำหรับใครที่คิดว่าเฮ้ยใครที่คิดว่าเหรียญแม่งเอ้ยกูได้มาเนี่ย ขายแม่งให้หมดเลยอย่างงู้นอย่างเงี้ยผมบอกเลยว่าไม่ควรนะครับ โอเค ก็เตือนแล้วนะ ง่ายๆเลยนะครับ <laughs> ต่อมาทีนี้เรามาดูกันเลยครับ วิธีบั๊กเหรียญเนี่ยเขาทำกันยังไงนะครับ ผมก็ไม่รู้ว่าเขาจะแก้หรือเปล่า แต่ดูจากรูปการแล้วแม่งคงไม่แก้หรอกครับ ก็คือใช้แม่งกันไปเถอะนะครับผมเพราะว่าแม่งขนาดไอ้บั๊กการ์ดบอสมันยังไม่แก้แล้วก็ไม่ rollback ด้วย งั้นมึงก็จัดกันให้เต็มที่กันเลยทีเดียว เราไปดูกันครับว่ามันทำยังไงนะครับบั๊กตัวนี้เนี่ยมันจะอยู่ในกิจกรรมมินิเกมนะครับ ซึ่งมินิเกมเนี่ยมันจะมี 3-4 แบบแล้วแต่นะครับ แต่ว่าอันนี้เนี่ยผมก็อัดแบบที่มันสามารถทำได้มาแบบง่ายๆ ผมใช้คำว่าแบบง่ายๆเลยนะครับผมกิจกรรมนี้นะครับผม stop ก่อน มันจะให้คุณมงเหมือนคุณเล่นมาริโออ่ะมงยังไงก็ได้ให้แม่งออกมาเป็นดาวอ่ะนะครับ ถ้ามงออกมาเป็นดาวปุ๊บเนี่ยมันก็จะไปใส่ครบ5ดวงก็ได้มา5เหรียญนะครับ ทีนี้เนี่ยคุณสังเกตง่ายๆ เวลาคุณจะมงอ่ะไอ้ขอบเนี่ยสี่เหลี่ยมเนี่ยเห็นปะมันจะไม่เหมือนกันเนี่ยมันจะมีอันที่มันเป็นส่องสว่างอย่างเงี้ยเนี่ยคุณดูเลยนะเนี่ย1 2 3 4เนี่ยเหมือนกัน แต่ว่าอันที่1 2 3แล้วก็อันที่5เนี่ยมันเหมือนกัน แต่ว่าอันที่4เนี่ยคุณดูเด็มันมีขอบสีทองอยู่คุณมองดีๆเอาจริงๆถ้าเกิดว่าคุณไม่ตาบอดสีอะนะถ้าเกิดว่ามึงไม่ตาบอดสีมึงก็มองง่ายนิดเดียวเลยนะครับลองดูปับเนี่ยกูก็มงเลยครับอันที่4โอ้ยมึงกระตุกอะไรเนี่ยโอเคนะครับปั้งพออันที่2มันรีปั๊บอ่ะผม stop ให้ดูเห็นป่ะทีนี้คุณมองเห็นไหมว่าใบไหนอันเนี้ยหนึ่งอันนี้ไม่ใช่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 มันอยู่อันนี้ครับอันที่2ไปครับ เนี่ยคลิกอันที่2โหม่งเพี้ยเข้าไปครับผมแล้วเดี๋ยวพอแม่งรีปั๊บใช่ไหมมึงก็ปุ๊บเนี่ยมึงก็ดูใหม่อันนี้อยู่อันไหนอ่ะ อยู่อันเดิมปะล่ะ อยู่อันเดิมก็หม่งเหมือนเดิมเนี่ยก็แค่นี้เองนะครับผมง่ายๆเลยนะครับทีนี้มันอยู่อันไหนครับอันนี้อยู่อันไหนแน่นอนอยู่แล้วครับกูวิ่งไปตรงนี้รอมึงเรียบร้อยแล้วครับหม่งให้ตูดสั่นเลยเขี่ยเข้าไปฮะ เนี่ยนะครับผมเรียบร้อย แล้วต่อไปอ่ะอยู่ไหนอ่ะนี่ไงใกล้ๆ ใกล้ๆเลยครับผมไปเองก็ให้เรียบร้อยมึงได้แล้ว5เหรียญ ชิวๆสบายๆนะครับดังนั้นเนี่ยบั๊กนี้เนี่ยก็ ง่ายๆเลยครับถ้าใครตกก็หวานๆน่ะส่วนบั๊กอื่นก็ไม่มีอะไรยากนะ มีไอ้เหี้ยค้อนทุบอ่ะคุณก็เลือกทุบแต่บวก20เอาแล้วกันง่ายๆหรือไม่ก็ก่อนที่คุณจะเล่นคุณก็ดูแล้วกันว่าถ้าตีตัวไหนที่มันติดลบอ่ะคุณก็อย่าไปตีตัวนั้นแค่นั้นเองนะครับแล้วก็มีจับคู่ภาพก็ง่ายอะไรก็ง่ายสรุปกลายเป็นง่ายทั้งหมดนะครับดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าใครมีรีโมทก็พยายามโดดลงนะครับพยายามโดดลงมินิเกมคุ้มนะครับผมเพราะว่ามันปั๊มเหรียญได้ง่ายๆสบายๆนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยผมก็ฝากไว้เท่านี้แล้วกันนะครับผมเงาะ Channel นะครับถ้าชอบถูกใจยังไงก็อย่าลืมนะครับกดไลค์นะครับแล้วก็กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปก่อนใครนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมแล้วก็ขอขอบคุณทาง FANTECH และ RICHMAN Shop ด้วยนะครับผมบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ